สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม คือเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของของกระผมนะครับผม เนื่องจากเออผมจะเป็นเป็นเสียแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกแม่งเอ้ย drop การ์ดปิโกบ้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ง สิบ เอ็ม อยู่เลยตอนนี้ สี่ เอ็ม <laughs> คือผมฟาร์มอยู่ปิโกปิโกนะครับผมนะ จริงๆฟาร์มเอาแร่ เอาแร่พวกนี้ครับผม คือเลเวลจะช้าหน่อย โอ้สามก้อนแล้วเว้ย ก็คือถ้ามัดรวมกันเป็นก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับผม นะ ผมฟาร์มแต่เวลหกสิบอะผมฟาร์มเรื่อยๆครับ ไม่ได้ไปที่อื่นเท่าไหร่ ก็แบบว่าเลเวลเรื่อยๆ แร่นี้มันขายออกง่ายครับผมนะ ถ้าใครเลเวล ถ้าใครตีปิโกไหวก็อยู่ตรงนี้ยาวๆยันหกห้ายังได้เลยครับผม ผมก็อยู่เนี่ย อยู่เรื่อยๆครับผม ถ้ามีที่ไปอื่นก็เดี๋ยวเขาไป คือหาเงิน โอ้ สี่ เอ็ม ตอนนี้ผมเอาไปอวด อวด อวดหลวงหลวงพี่นะครับ เพิ่งเพิ่งบวช แต่เดี๋ยวขอเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน ต่อติดูต่อติ เฮียโคตรห่า เริ่มเริ่มเริ่ม ต่อ นี่มัน คุย ไม่ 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 ก็คือตี้ด้วยกันอยู่ครับผมไนท์กับพระ ไอ้เหี้ย โอ้ยโคตรขำเลยครับผม เรียกพี่ป๋าที่น้อง เรียกพี่ป๋าแล้วเนาะจะดรอปการ์ดโอ้โอ้โอ้ได้เสื้อมาแทน ทำยังไงจะช่วยคนอื่นแล้วได้ตัวม่วงน้องต้องจะอ่า ก็คือ ก็คือลงแยกให้ครบก่อน และค่อยช่วย แหลกแหลกผมจำใจไม่ได้อ้าวกำกำแบบรู้สึกแหลกๆครับผม ก็คือ ลงแยกให้ครบนะครับ ก่อน แล้วไปช่วยคนอื่น ก่อนลง แอดเพื่อน ใครก็ได้ ที่ ยังไม่ได้ลงแยก หนึ่งคนพอ ครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อวดครับผม ไม่รู้จะขายออกไหม ซี เอ็ม กูเนี่ย <laughs> ซื้อเบรกเดี๋ยวแป๊บเกมกูยังไม่ทันเข้าเลยแม่งได้การ์ด โหลดแพทอยู่ <laughs> ไอ้ยา ถ้าเสียงเหมือนกล้องนี่คือผมอยู่ในห้องน้ำผมกำลังจะอาบน้ำ <laughs> ต่อตีกำลังอยู่หน้านี้ฮะผมโหลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ขายแดกแล้วเก็บมาใส่ ขายสิ คือไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นไหมในอนาคต แต่แม่งเชื่อผมเถอะ ขายได้ขาย นะ ขายได้รีบขาย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตาม channel shajoo นะครับผมสาระไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะหมดก๊อกหมดก๊อกกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับผมนะ อยู่ในห้องน้ำเนี่ยอาบน้ำกัน
ขอต้อนรับสู่ร้านเน็ตคุณจะอึ้งและร้องว่าเย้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  ว้ากูกูอยากนอนค้างที่นี่